สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Columbia Pictures Aquaverse โอ้ย โอ้ยสวยสวยสวยโอ้โห ได้เลยครับ เรื่องผมต้องโค้กซีโร่ไหนครับ เอาครับ ตอนนี้ก็กำลังจะออกไปที่สวนน้ำ กันแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าที่สวนน้ำจะมีอะไรเล่นบ้างแล้วก็สนุกแค่ไหนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็มาในส่วนของ ห้องล็อกเกอร์นะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้เลย Mail Locker นะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ ถ้าคุณชำระมาแล้วนะครับ คุณก็จะมี คิว อาร์ code นี้นะครับ นะครับ คุณก็ มากด ที่ Deposit นี่นะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ code ตรงนี้ นะครับ คุณก็จะสามารถเลือกล็อกเกอร์ได้นะครับผม ส่วนเวลาคืนก็ไม่ยากเลย คุณแค่กดตรงนี้ นะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ code เข้าไปตรงนี้เหมือนเดิม นะครับ ก็ง่ายๆเลย ไม่ยุ่งยาก ว้าว หัวจะเล่นอะไรก่อนครับ ไหน ตรงนี้เลยเหรอ station อ่าเหรอ อ้าวไปน้ำเย็น <laughs> อะไรครับ ไหนวันนี้เหรออ้าวมาอีกแล้ว <laughs> เย็นเหรอ <laughs> อันนี้เดี๋ยวเราขึ้นมาเล่นบน station เด็กกันก่อนนะครับ เป็นการ warm up เบาๆไปก่อน อันนี้เดี๋ยววอร์มของเด็กเล่นเบาๆไปก่อน เดี๋ยวลองดูนะเป็นไง อ้าวหนึ่งสองสามไป โอ้ ว้าว ได้อยู่ครับได้อยู่ ว้าว ได้เลยครับ มาแล้ว โอ้ย ฮะ เป็นไงครับความรู้สึกเจ็บตูดเจ็บตูด อันนี้ก่อน อันนี้ก่อน อันนี้ก็มีเป็นร่องน้ำวนนะฮะ อ่าต่อไปนี้เลยนะครับ ชื่อว่า Zombie Chase นะครับ กติกาการเล่นก็ประมาณนี้เลย ก็จะเป็นแผ่นประมาณนี้นะครับ ถึงแล้วนะครับ Zombie Chase โอเค เชิญ โอเคครับ อันนี้วางนะ โอเคนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จับไว้อย่างนี้ใช่ไหม อ่ะอันนี้ลงอย่างนี้ไป โอเคครับ ครับผม เอาไปไป โอ้ยโอ้โห โอ้ย โอ้ย รอดเอวเลยครับ อ๋อ เร็วมากเลยครับขอบคุณครับ อ้าวฉันน้ำหนักได้
น้ำหนักเยอะยิ่งแรง
อ้าว ต่อไปเล่นอะไรดีครับ
จูแมนจี้
จูแมนจี้ครับผม ครับ อ่าวิธีการเล่นจูแมนจี้นะครับก็ต้อง แบกครับเราแมนแมนครับให้ให้ผู้หญิงอ๋อ
นิ่งๆหน่อยครับมันจะเหินเหินนะพี่จับสองมือแบบเหมือนซิลวิ่งเหมือนซิลอย่างนี้
อ๋อ อ๋อโอเคเดี๋ยวเขาเก็บก่อนโอเค
อ่าจับอย่างนี้อ่าแล้วพี่คนนี้อย่างนี้
โอ้หัวแบกเลยครับ
ช่วยกันทำมาหากิน
ไม่อะไรวะหัวแบกเลยครับ
ใช่ครับผม
อ่ะ แบกแล้ว ต่อไปก็เป็นไวเปอร์นะครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนขึ้นไป ครับผม พี่เคยมีไหมนั่งๆแล้วหลุดไปเลยลื่นออกไปไม่มีใช่ไหม
พี่จะกระโดดออกเองครับ
อ้าวนะครับ อ้าว
วันนี้เด็กกระโดดออกเอง
อ๋อครับอ้าวทำไมกลัว
กลัวครับ
อ๋อ
ขาชิดเลยนะครับ
เอาครับ ไวเปอร์
หน้าขาชิดครับ
โอเคข้างหน้าขาชิด พร้อมแล้วไป ไปไหนจ้า ตอนแรกมันมืดครับมันมืด มันมืด มันมืดเริ่มสว่างแล้วฮะ โอ้ยโอ้ย ว้าย โอ้ โอ้ โอเคขอบคุณครับ อะไรนะ ต่อไปก็เป็นไวเปอร์นะครับ ส่วนสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนขึ้นไป อ้าวไปไวเปอร์ let's go กระดึบกระดึบอ้าว อ้าวโง่เร็วเพิ่งเร็วอ่ะ มืดอุ้ยโอ้ย โอ้ อะไร เอาละครับเราวันนี้ตามขนาดใหญ่ โอ้ย เอาหน้าลงหรือหลังลงเนี่ย โอ้ยหลังลง โอ้ย ขอบคุณครับ นี่เลย อ่า อ่ะเรียบร้อยยัง ไป ไปเลยครับ Slimmer Slimmer โอ้โหเร็วใช้ได้ครับ โค้งกำลังดี ตีโค้งขวาหน่อย โอ้ย น้ำ <laughs> ไปแล้วครับตามตัวโค้งซ้าย เอ่อมุดตื้อ เตรียมตัว โค้งขวา ชื่ออะไรครับไหนดูดิ <laughs> อ่าไปต่อเอาแล้วครับลงแล้ว โอ้โหไม่ชิวแล้วเนี่ยโอ้โห โอ้ย ว้า ไม่ชิวแล้วชิวอีกแล้ว โอเคครับอ่า อันนี้เป็น Ghost Trap ครับอันนี้คิวยาวมากเลย นะฮะน่าจะสนุกเลเวล หกจุดห้า เลยนะฮะ <coughs> อันนี้ครับบรรยากาศคนรอเล่นอะไรนะ Ghost Trap อ่ะ คิวยาวมากครับน่าจะสนุก โอ้ แต่ละลำที่ลงไปเนี่ยร้องเสียงหลงกันทั้งนั้นเลยนะครับ อ๋ออันนี้นะครับที่คน เขาเล่นกันเยอะๆนี่เพราะว่า ยาวสวยแล้วมีจอหนังอยู่ด้านในด้วยเดี๋ยวถ่ายไว้น่าจะเห็นใช่ไหมจอหนังอยู่ด้านไหนครับด้านหน้า อ๋อโอเคครับ ครับผม
ยืดขาออกครับ
อ้าวเต็มตัว
นะครับเอาขาสอดใต้แบบ
อ้าว
ขานะครับโอเค
โอเค
ใต้นะครับพี่
ครับขอขวาใกล้โอเค
ไปแล้ว
ไปเอาครับไป Ghost Trap โอ้ โอ้ยสวยสวยสวยโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้โห ไปเลยไปหลังอ่ะ เฮ้ย ไปหลัง ไปหลังไปหลัง ไปหลังอ่ะ ไป กลับด้าน โอเคครับเดินหน้าเลยครับโอ้โห โอ้โหมี สปริงบอร์ดจริง ไป เป็นไง ต่อครับ โอ้โห โอ้ อันนี้อย่างนี้เลยครับ โอ้โห อ้าว โฟตอนสตรีม ตามนี้เลยนะครับ สีแดงกระพริบแล้วครับ ให้ผู้ชายตรงข้ามกันพอดีเนาะ
ใช่พี่มานี่ครับ
ความไม่โดน
จับประมาทจับด้วยกันเลยพี่
โอเค
จับด้วยกันเลย no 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 no
โอเค ตอนเป็นไงภาพ โอเคไหม
จับด้วยกันแบบเดิมอะครับ
เมื่อยไปไหม โอเค ไหน ไหนบอลดู <laughs> ไม่เห็นเหรอ เอาเธอไปด้วยเลยเด็กไปหน่อยดิเออ โอเค โอ้มืดมืด มืดมืดโอ้ โอ้ย มืดสือเลยอ่ะ มาแล้วนะบอลโอ้ย มาแล้วนะ โอ้ย ครับ อันนี้เขาจะแบ่งความสูงความยาก แล้วก็ความเสียวเป็นแต่ละระดับนะครับตั้งแต่เลเวลหนึ่ง หนึ่งจุดห้า ขึ้นไปถึงเลเวล หกจุดห้า ข้างบนนู้นเลย อันนี้ ซอมบี้แลนด์อ่า นะฮะ โอเค ท่านี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรนะ ขวามือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอดูมุม โอเคครับ โอ้ย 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 ตาย อันนี้ชื่อ The Beast นะครับ มันก็จะคล้ายๆ Aqua Loop ที่วานานาวานะครับ ก็จะประมาณนี้เลย
เอาขาไขว้พี่
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็น Surf Up นะครับ ว้าว โอ้ย สุดยอดเลย เดี๋ยวไปลองเล่นดูสักหน่อยดีกว่าครับ ไหน ไม่วางไว้นอกอ่ะ เนี่ยข้างนอกเนี่ย ไหน หึ ไหน น้ำอุ่นนะ ไหนเปิดเดี๋ยไม่มีสวิตช์เหรอ ไหนสวิตช์ อ๋อนี่มีสวิตช์นะครับ ไหนลองกดดิ อ่ะตอนนี้ก็ เย็นแล้วนะครับขอเล่นอะไรแบบ ชิลๆพักผ่อนสบายๆบ้างนะครับ <laughs> อ่ะ